บทสวดธัมมสังเวคะปัจจเวคณะ
บทสวดธรรมสังเวคะปัจจะ เวคะนะ
สัพเพสังขาราอนิจจา
สัพเพสังขาราอนิจจา
สังขารคือร่างกายจิตใจ
สังขารคือร่างกายจิตใจ
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
มันไม่เที่ยง
มันไม่เที่ยง
เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป
เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป
สัพเพสังขาราทุกขา
สัพเพสังขาราทุกขา
สังขารคือร่างกายจิตใจ
สังขารคือร่างกายจิตใจ
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
มันเป็นทุกข์ทนยาก
มันเป็นทุกข์ทนยาก
เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป
เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป
สัพเพธัมมาอนัตตา
สัพเพธัมมาอนัตตา
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
ไม่ควรถือว่า เราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา
ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา
อาทุวังชีวิตตัง
อทุวังชีวิตตัง
ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน
ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน
ทุวังมรณัง
ทุวังมรณัง
ความตายเป็นของยั่งยืน
เป็นความตายเป็นของยั่งยืน
อาวัสสังมายามะลีตาพัง
อวสังมายามะ
มะยา
มายา
มะยา
มะยา มะลิตับพัง
อันเราจะพึงตายเป็นแท้
อันเราจะพึงตายเป็นแท้
มาลานาปริโยสานังเมชีวิตตัง
มะละ นะปะริโยสานังเมชีวิตตัง
ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ
ชีวิตของเราเป็นที่มีความตายเป็นที่สุดรอบ
ชีวิตังเมอนิยตัง
ชีวิตตังเมอนิยตัง
ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง
ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง
มาละนังเมนิยตัง
มะละนางเมนิยตัง
ความตายของเราเป็นของเที่ยง
ความตายของเราเป็นของเที่ยง
วะตะ
วะตะ
ควรที่จะสังเวช
ควรที่จะสังเวช
อายังกายโยอจิรัง
อายังกายโยอาจีรัง
ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน
ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน
อาเปตาวิญญาโน
เออะเปตะวิวิญญาโน
ขันปราศจากวิญญาณ
ขันปราศจากวิญญาณ
ฉุนโท
ฉุนโท
อันเขาทิ้งเสียแล้ว
อันเขาทิ้งเสียแล้ว
อาทิเสสติ
อาทิเสสติ
จากนอนทับ
จากนอนทับ
ปาทาวิง
ปัทวิง
ซึ่งแผ่นดิน
ซึ่งแผ่นดิน
กาลิงคาลังอิวะ
กะลิงกะลังอิวะ
กาลิงคาลังอิวะ
กะลิงคะลังอิวะ
ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน
ประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืน
นิรัตถัง
นิรัตถัง
หาประโยชน์มิได้
หาประโยชน์มิได้
อานิจจาวาตาสังขารา
อานิจจาวาตสังขารา
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ
อุปาทาวายธรรมิโน
อุปาทวายธรรมิโน
มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
อุปัชชิตวา
อุปัชชิตวา
นิรุชชันติ
นิรุชชันติ
ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
เตสังวูปสโมสุโข
เตสังวูปสโมสุโข
ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง
ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นความสุขอย่างยิ่ง
สัพเพสัตตามรันติจา
สัพเพสัตตามะลันติจะ
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่
มาลิงสุจามาลิสเล
มาลิงสุจะมาลิสะเล
ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย
ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย
ตาเทวะหังมาลิสามิ
ตะเทวะหังมาลิสามิ
เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน
เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน
นัตถิเมเอตาทาสังสยโย
นันัตถิเม เอตะ
ทะ
เอทะตะ
เอตทะ
เอตะทะ สังสยโย
ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
ความสงสัยนี้
ความสงสัย
ความสงสัยใน ตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย
บทสวดเมตตายังกิจจิ
บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ
ภาเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีคายุกา สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจันตุ สัพเพ อายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ สัพเพสามตินังสะมิชันตุโว
สามิชันตุโว
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา ปฏิทานาคาถา
ปฏิทานาคาถา
ยาเทวตา
ยาเทวตา
สันติวิหารวาสินี
สันติวิหารวาสินี
ถูเปคะเล
ภูเปคะเล
โพธิคะเล
โตทิคะเล
ตหิตหิตาธรรมทาเนนะ
ตาหิตาหิตาธรรมทาเนนะ
ภาวันตุปูชิตา
ภาวันตุปูชิตา
โสทิงกโลนเตทะ
โสทิงกาโลนเตทะ
วิหารามันทะเล
วิหารมันทะเล
เถราจะมัชชา
เถราจะมัชชา
นาวกาจาภิกขโว
นวกาจาภิกขโว
สารามิกาทานาปฏิ
สาลามิกาทานะปฏิ
อุปาสกา
อุปาสกา
คามาจะเทสา
คามาจะเทสา
นิคามาจาอิสลา
นิคามาจะอิสลา
สัพพนาภูตา
สัปปานะภูตา
สุขิตาภาวันตุเต
สุขิตาภาวันตุเต
ชาลาภุชา
ชาลาภุชา
เยปิจาอันทาสัมภวา
เยปิยาอัม
จะเยปิ
จะอัมอันทะสัมภวา
สังเสทชาตา
สังเสสะชาตา
อาทโวปปาติกา
อัฏฐโวปปาติกา
นิยานิกังธรรมวลัง
นิยานิกังธรรมวลัง
ปฏิจจเตสเพปิ
ปฏิจเตสัพเพปิ
ทุกขัสสะกโลนตุสังขยัง
ทุกขสะกะโลนตุสังขายัง
ธาตุจีรังสตังธัมโม
สุติ
ธา
ธาตุจิรังสตังธัมโม
ธัมมัทธลาจะปุคลา
ธัมมัทธาราจะปุคคลา
สังโฆโหตุสัมมังโควะ
สังโฆโหตุสะมังโควะ
อัฏฐายะจะหิตายะ
อัตตายะจะอิตายะ
จะอัมเหรักขตุ
จะอัมเหรักขตุ
สัทธัมโมสัพเพปิธัมมาจาริโน
สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโล
วุทิงสัมปปุเนยามะ
อุทิงสัมปาปุเนยามะ
ธัมเมอริยปเวทิเต
ธัมเม อาลิยปะเวทิเต
ปาสันนาโหนตุสัพเพปิ
ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิ
ปานิโน
ปานิโน
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
สัมมาทารังปเวชฉันโต
สัมมาทารังปะเวชฉันโต
กะเลเทโวปวัสสตุ
กาเลเทโวปะวัสสตุ
วุธิภาวายาสัตตานัง
วุธิภาวะยายะสัตตานัง
สามิทางเนตุเมทนิง
สามิ ทังเนตุเมธานิง
มาตาปิตาจะอัตตรชัง
มาตาปิตาจะอัตตาชัง
นิจจังรักขันติปุตตะกัง
นิจังลักขันติปุตตะกัง
เอวังธัมเมนะราชาโน
เอวังธัมเมนะราชาโน
ปาชังรักขันตุสัพพทา
ปะชังลักขันตุสัพพทา
เทวตาอุยโยชนะคาถา
เทวตาอุยโยชนะคาถา
ครับ
ทุกขปัตตาจะนิทุกขา พยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปินานิโย
เอ
เอต
ตาว
ว
ตาจะอัม
อัมเหหิ สัมภตังปุญญาสัมปะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทายัง
ทะทัน
ตุ
สัทธา
สันทายะ
ยะ สี
สีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิลตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา
สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลัง
ลักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตาลัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง ลักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตาลัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง ลักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะทาสัพพะสังฆานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตาลัง
สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะลักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะลักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะลักขังพันธามิสัพพะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
สมเด็จ พระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้
ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้
จงเป็นสัพพสิริมงคล
จงเป็นสัพพสิริ มงคลแก่ข้าพ
แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย
แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย
จากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
จากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง
ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง
เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม
เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม
คำว่า
คำว่า
ไม่มี
ไม่มี
อดอยาก
อดอยาก
ยากจน
ยากจน
ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ
ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน
ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน
อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย
อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย
ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้
ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้
โปรดประสิทธิ์ประสาทพร
โปรดประสิทธิ์ประสาทพร
น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล
น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล
ไปสู่วัตถุมงคล
ไปสู่วัตถุมงคล
พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว
พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว
รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่
รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่
สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น
สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น
ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและ ฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ
อำนวยผลให้ผู้ ให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ